องศาแล้วก็เฉียงออกซ้ายนะครับ อย่าให้โดนกระบอกไผ่นะครับเฉียงออกซ้ายออกขวา นะครับต้องเฉียงออกไม่ซ้ายก็ออกขวาไงครับก็ไม่ให้ให้โดนตรงกลางนะครับ แล้วก็สีปุ๊บ
เฮียโยครับการเจาะนี่อ่าเจาะกี่เซนนะครับเจาะลึกเข้าไปกี่เซน
คือเจาะให้ลึกที่สุดแต่ไม่ทะลุเนื้อไม้ครับ
ไม่ทะลุเนื้อไม้
ใช่ครับให้ลึกที่สุดแต่ไม่ทะลุเนื้อไม้ แล้วก็เฉียงขึ้นสี่สิบห้าองศา แล้วก็เฉียงออกด้านข้างนะครับบางทีผมเจาะด้านนี้แล้วก็เจาะด้านนี้ก็คือเราเราเลี่ยงที่จะให้โดนน้ำจากกระบอกไผ่เพราะน้ำจากกระบอกไผ่คือน้ำเสียครับน้ำที่ใช้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นน้ำคำว่าน้ำเยื่อไผ่คือน้ำที่แทรกมาจากเซลล์ไม้จากเนื้อไม้เหมือนน้ำมะพร้าวเลยครับ นะครับหลังจากที่เราเจาะเสร็จปุ๊บเราก็ใช้สายยางเสียบเข้าไป นะครับสายยางเสียบปุ๊บสักพักเขาก็จะหยดขึ้นมานะครับน้ำเยื่อไผ่นี่กว่าที่เราจะได้ได้มาทีละหยดทีละหยดนะครับมันไม่เครื่องพาสเจอไรส์นะครับคือผ่านกระบวนการฆ่าเชื้อนะครับช่วงนี้มันจะได้ประมาณสองลิตรนะครับโดยเฉพาะมาที่ไร่ศรีวลีนะครับตอนนี้เรามีเรามีช็อปแสดงสินค้าเกษตรอินทรีย์ของไร่ศรีวลีที่ตั้งอยู่ในบริเวณปั๊มปตทอำเภอพนานิคมนะครับนะครับขับรถเลี้ยวเข้าไปในปั๊มนะครับอยู่ในบริเวณปั๊มไม่ได้อยู่ในเซเว่นนะครับหลายๆคนผ่านในเซเว่น
เอาเฮียโยครับในในปั๊มเนี่ยมีมีอะไรบ้างนะครับตรงนั้น
ในปั๊มจะมีสินค้าเกษตรอินทรีย์ของทางไร่จะมีน้ำเยื่อไผ่มีสบู่น้ำเยื่อนะครับถุงถุงใบละบาทนะครับใช้ครั้งเดียวเพราะใช้รอบสองน้ำจะขุ่นเลยใช้ใช้ไม่ได้ครับ
นี่ไหนได้ครับที่เจาะได้บ้างเพราะว่า เอฟ ซี ถามมาว่ามีไผ่อะไรบ้างครับที่เจาะได้
ตอนนี้ไผ่ทุกชนิดนะครับไผ่ทุกชนิดมีดูดน้ำหมดแต่ว่าที่เราส่งไปทำงานวิจัยกับมอเกษตรก็คือไผ่กิมซุงตัวเดียวทีนี้
สวัสดีครับพี่โยครับรายงานตัวเลยครับ
สวัสดีครับผมเดโชสุนันทองครับไร่ศรีวลีตั้งอยู่ที่บ้านเลขที่เก้าสิบเก้านะครับหมู่สิบห้าบ้านไร่ตำบลไร่อำเภอพนานิคมจังหวัดสกลนครครับตอนตอนนี้พื้นที่ปลูกไผ่ประมาณหกไร่ครับพื้นที่สิบไร่ปลูกไผ่หกไร่ที่เหลือก็อีกสี่ไร่ก็ยังไม่ได้ทำอะไรครับว่าจะขยายไผ่เพิ่มเติมครับ
กี่ไร่ ปีนี้เป็นไงฝนตกฝนดีมั้ยดีมั้ยครับ
ปีนี้ผลผลดีครับช่วงนี้ครับก็คือช่วงนี้ฝนจะตกแล้วก็ สามารถเจาะน้ำไผ่ได้น้ำไผ่เยอะครับช่วงนี้แต่ว่ารอบก่อนเนี่ยรู้สึกว่าน้ำไผ่ได้น้อยมากนะครับรอบก่อนนี่ลูกค้าสนใจเยอะมากแต่ว่าไม่มีน้ำไผ่บริการแต่ช่วงนี้นะครับถ้าลูกค้าต้องการน้ำไผ่นี่สามารถเจาะได้แบบน้ำไผ่ในตรงนี้นี่รับออเดอร์ได้ตลอดครับช่วงนี้ครับ
ใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ยอะไรนะต้นไผ่ที่นี่
ที่นี่ไม่ได้ใส่ปุ๋ยครับที่นี่เทวดาเลี้ยงครับที่นี่แม้กระทั่งปุ๋ยคอกก็ไม่ได้ใส่เพราะว่าเพราะว่าตามธรรมชาติไผ่มันเป็นพืชตระกูลหญ้ามันสามารถขึ้นเองได้อยู่แล้วโดยที่ตามป่าตามเขาขึ้นเองได้โดยที่ไม่มีใครให้น้ำให้ปุ๋ยมันสามารถขึ้นเองได้อยู่แล้วครับ
ก็คือสวยงามแล้วก็มีทั้งยอดด้วยแล้วก็
ใช่ครับ
หน่อด้วย
ใช่ครับไม่ตายครับเนี่ยครับไผ่ที่เราเจาะมันไม่ตายเพราะว่ามันมีมันมีช่องทางอื่นที่น้ำเขาดูดขึ้นไปได้แล้วก็สอเสริมนิดหนึ่งเมื่อรอบก่อนนะครับมีลูกค้าคอมเมนต์มาเยอะมากเขาบอกว่าเวลาเจาะเป็นรูเงี้ยเราไปเจาะปุ๊บเนี่ยมันจะสกปรกไหมจริงๆเนี่ยมันไม่ได้เชื่อมกันนะครับที่เราเจาะเนี่ยนะครับมันไม่ได้เชื่อมกันเจาะรูใหม่ก็คือรูใหม่เพราะว่าน้ำที่ได้มาไม่ใช่น้ำจากกระบอกไผ่คือน้ำที่แทรกมาจากเซลล์ไม้เพราะฉะนั้นมันจะไม่เชื่อมโยงกันผมถึงเวลาเจาะจะไม่ไปชนรูเดิมนะครับจะเปลี่ยนรูใหม่ไปเรื่อยเพราะฉะนั้นน้ำขึ้นมาใหม่มันซึมมาจากเยื่อไม้มันจะไม่โดนกันเด็ดขาดครับมันจะไม่ไม่เชื่อมถึงกันเด็ดขาดครับเราของเราจะหน่อมันจะออกไม่ค่อยเยอะเพราะว่าของเราจะไม่ใช้ปุ๋ยอะไรครับไม่ใช้ปุ๋ยไม่ใช้อะไรนั้นมันก็เลยออกไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ นะครับของเราจะถ้าถ้าใช้ปุ๋ยเคมีนี่กอหนึ่งเอาเป็นยี่สิบหน่อก็ได้ครับแต่ของเราจะไม่เน้นเยอะ
อันนี้เฮียครับอันก็ปล่อยหน่อมัน
นะครับ
ไว้เลยป่ะครับ
พวกนี้ปล่อยหน่อครับเพราะว่าปกติเราจะไม่ค่อยขายหน่อเพราะว่าไผ่ลำหนึ่งมันทำให้เราเป็นพันนะครับต่อปีต่อลำนะครับถ้าเราขายหน่อเต็มที่ก็หน่อน้อยสี่สิบห้าสิบบาทแต่ถ้าหน่อเนี้ยถ้ามันเป็นลำปุ๊บผมเจาะน้ำไผ่ประมาณห้าสิบครั้งครั้งโดยเฉลี่ยครั้งละสองลิตรก็ได้ประมาณหนึ่งร้อยลิตรหนึ่งร้อยลิตรก็ได้เงินเป็นหลักพันนะครับไม่ต่ำกว่า สองพัน นะครับต่อลำหนึ่งนะครับที่เราที่เราที่เราปล่อยเน้นเน้นการปล่อยหน่อให้เป็นลำเพื่อจะเจาะเอาน้ำไผ่จากลำไผ่ครับ
สวนไผ่เนี้ยอ่าทั้งหมดกี่ไร่นะเฮียใช้เวลากี่ปีนะการปลูกไผ่ครั้งนี้
ไผ่สวนของเราปลูกมาได้สิบกว่าปีแล้วครับแต่ถ้าไผ่ที่เริ่มเจาะน้ำได้ก็ประมาณ สองปีขึ้นไปก็เริ่มเจาะน้ำได้ครับถ้าเริ่มเจาะน้ำนะครับเพราะว่าการเจาะน้ำก็อย่างที่ผมเรียนตั้งแต่ครั้งแรกว่าคือเหมือนเราเลือกกินมะพร้าวอ่อนถ้าลำที่แก่เกินไปน้ำก็มีแต่น้ำมันจะจืดลำที่อ่อนเกินไปเงี้ยน้ำก็มีนะครับแต่น้ำมันจะเปรี้ยวเหมือนเหมือนมะพร้าวที่ลูกพะเนียงอ่อนๆนะครับ
เฮียโยครับอ่านคือน้ำไผ่เนี่ย ไผ่ชนิดไหนได้ครับที่เจาะได้บ้างเพราะว่า เอฟ ซี ถามมาว่ามีไผ่อะไรบ้างครับที่เจาะได้
ตอนนี้ไผ่ทุกชนิดนะครับไผ่ทุกชนิดมีดูดน้ำหมดแต่ว่าที่เราส่งไปทำงานวิจัยกับมอเกษตรก็คือไผ่กิมซุงตัวเดียวทีนี้ไผ่เลี้ยงไผ่อื่นเราจะบอกว่าไผ่อื่นดีหรือไม่ดีมันพูดไม่ได้เพราะไม่มีงานวิจัยรองรับแต่ว่าตัวนี้ที่เราทำงานวิจัยร่วมกับทีมงานผู้เชี่ยวชาญนะครับ คือผมเห็นหลายๆคนคอมเมนต์มาบอกว่ามันผ่านงานไม่เห็นมีอย.จริงๆนะครับก่อนที่เราจะมาจำหน่ายนะครับเรามีทีมงานผู้เชี่ยวชาญทางด้านผู้จัดการอาหารและยาเนี่ยด็อกเตอร์เกือบสามสิบคนนะครับมาช่วยงานวิจัย ห้าหก เดือนนะครับพอผลวิจัยออกมาว่ามันสะอาดปลอดภัยมีประโยชน์ต่อร่างกายผู้บริโภคแล้วเราถึงออกไปจำหน่ายนะครับจะอยากเพราะว่าอยากให้ทุกลูกแฟนเพจทุกคนนะครับของน้ำเพจน้ำแข็งห้าบาทสบายใจว่าเออดื่มน้ำไผ่ของไร่ศิวิลีแล้วปลอดภัยแน่นอนครับอันดับแรกนะครับอันดับแรกเราคือเลือกลำโอเคนะลำนี้พอดีเลย นะครับลำนี้จะพอดีเลยเหมือนเราเลือกกินมะพร้าวอ่อนนะลำนี้พอดีเราได้ลำคืออุปกรณ์หลักๆของเราหนึ่งคือสว่านครับสว่านแบตเตอรี่นะครับแล้วก็สายยางนะครับนะครับหลอดแล้วเออนะครับสว่านแบตเตอรี่ก็สายยางนะครับแล้วก็ถุง
ไหนครับตรงแบบไหนครับมาเอฟ
นะครับ นะครับ
ซี ด้วยครับ
นะครับ นะครับถุงถุงถุงอันนี้ใช้ครั้งเดียวนะครับถ้าใช้ครั้งที่สองน้ำจะเสียนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือต้นทุนหนึ่งบาทนะครับถุงถุงใบละบาทนะครับใช้ครั้งเดียวเพราะใช้รอบสองน้ำจะขุ่นเลยใช้ใช้ไม่ได้ครับ นะครับนี่ก็มีอุปกรณ์แล้วที่มีแค่สามอย่างนี้ครับ
มีมีแค่สามอย่าง
ครับ
ครับใช้กี่เซน
สายยางนี่แล้วแต่ครับเราเราหาสายยางกับกับขนาดดอกสว่านให้มันเท่ากันมันมันจะแน่นพอดีครับมันจะแน่นฟิตพอดีเราเราพยายามมาเออมันไม่มีระยะว่าต้องเท่าไหร่ครับก็คือตอนนี้เราหาได้ประมาณนี้นะครับให้ให้กะว่าให้เสียบเข้าไปแล้วไอ้ไอ้สายยางนี่เสียบเข้าไปให้มันแน่นพอดีครับนะครับมีการเจาะก็เฉียงขึ้นสี่ห้าองศาแล้วก็เฉียงออกซ้ายนะครับอย่าให้โดนกระบอกไผ่นะครับเฉียงออกซ้ายออกขวา นะครับต้องเฉียงออกไม่ซ้ายก็ออกขวาไงครับก็ไม่ให้ให้โดนตรงกลางนะครับแล้วก็สีปุ๊บ
เฮียโยครับการเจาะนี้อ่าเจาะกี่เซนนะครับเจาะลึกเข้าไปกี่เซน
คือเจาะให้ลึกที่สุดแต่ไม่ทะลุเนื้อไม้ครับ
ไม่ทะลุเนื้อไม้
ใช่ครับให้ลึกที่สุดแต่ไม่ทะลุเนื้อไม้แล้วก็เฉียงขึ้นสี่สิบห้าองศาแล้วก็เฉียงออกด้านข้างนะครับบางทีผมเจาะด้านนี้แล้วก็เจาะด้านนี้ก็คือเราเราเลี่ยงที่จะให้โดนน้ำจากกระบอกไผ่เพราะน้ำจากกระบอกไผ่คือน้ำเสียครับน้ำที่ใช้ไม่ได้เพราะฉะนั้นน้ำคำว่าน้ำเยื่อไผ่คือน้ำที่แทรกมาจากเซลล์ไม้จากเนื้อไม้เหมือนน้ำมะพร้าวเลยครับ นะครับหลังจากที่เราเจาะเสร็จปุ๊บเราก็ใช้สายยางเสียบเข้าไป นะครับสายยางเสียบปุ๊บสักพักเขาก็จะหยดขึ้นมานะครับน้ำเยื่อไผ่นี่กว่าที่เราจะได้ได้มาทีละหยดทีละหยดนะครับมันไม่ได้ไหลนะครับถ้าไหลถ้าถ้าเจาะแล้วไหลเลยแสดงว่านั่นน้ำจากกระบอกไผ่น้ำสีออกเหลืองๆนี่ต้องทิ้งเลยนะครับ
วิธีการการมัดมัดถุงยางทำไงครับเฮียโยครับ
ครับหลังจากเราเจาะปุ๊บเราก็มัดถุงเพื่อไม่เอาให้แน่นนะครับเนี่ยน้ำกำลังไหลออกมานะครับน้ำกำลังซึมออกมาครับ นะครับนี่แหละครับเขาบอกบางคน <laughs> บอกว่าน้ำไผ่ขายแพงมันกว่าจะได้ทีละหยดทีละหยดนะครับก็เลยก็เลยซึมออกมา เรามารอน้ำทีละหยดทีละหยดนะครับกว่าจะได้ทีละขวดก็เป็นร่วมๆชั่วโมงนะครับ กำลังซึมออกมาอีกนิด ช้าหน่อยเพราะว่ามันเจาะตอนหัวค่ำกันครับวันนี้ อ่าละทีนี้เราก็จะมัดมัดก็ใส่เข้าไปแล้วก็ดึงให้ขึ้นในตุให้ตึงนะครับเพราะว่าเวลาน้ำหนักมัน
ก็ก็คือเอาหลอดใส่
ใช่ครับ
กลางถุงเลย
ใช่ครับตรงกลางถุงแล้วก็มัดให้แน่นเพราะว่าถ้างั้นแตกครับถ้างั้นบางจะมีถุงร่วงลงมารูดออกมาแตก มัดให้แน่นแล้วก็สองรอบแล้วก็ดึงให้อยู่ นะครับแล้วก็ก่อนก่อนนะครับก่อนที่เราจะไปเจาะเราต้องสำรวจดูก่อนนะครับว่าเขาเริ่มดูดน้ำหรือยังถ้าไปเจาะก่อนถึงเวลาดูดน้ำจะไม่ได้น้ำแม้แต่หยดเดียวครับ นี่ครับจุดสังเกตเออพอดีเลย นี่ครับจุดสังเกตถ้าเราเห็นน้ำเป็นเม็ดเป็นเม็ดแบบนี้นะครับ คือน้ำที่เขาดูดรากไผ่เขาดูดน้ำจากใต้ดินขึ้นมาดันขึ้นมาเลี้ยงหน่อเลี้ยงลำเขาเนี่ยเขาดูดแล้วเขาก็จะดันออกมาตามหน่อแล้วเขาก็จะย้อยลงมาทั้งคืนครับพรุ่งนี้เช้ามาดูน้ำจะเปียกแฉะหมดเลยเนี่ยครับมีวิธีสังเกตก่อนที่จะเจาะถ้ายังถ้าหน่อไม้ไม่มีน้ำกรอบเป็นเม็ดเป็นเม็ดแบบนี้รับรองครับ มันจะไม่ได้น้ำนะครับบางคนเจาะไม่เป็นแล้วก็บอกว่าเฮ้ยน้ำไผ่ไม่มีนะครับต้องทำให้ถูกวิธีนะครับ นะครับน้ำกรอบเป็นเม็ดเม็ดที่เราเห็นเนี่ยนะครับคือน้ำที่เนี่ยครับเนี่ยเขาจะย้อยลงมาทั้งคืนเลยเขาดูดขึ้นไปดันขึ้นไปแล้วก็ย้อยลงมาครับคือน้ำที่แทรกมาจากเซลล์ไม้ก็เลยใช้คำว่าน้ำเยื่อไผ่เพราะมันไม่ใช่น้ำจากกระบอกไผ่ครับ นะครับถึงเวลาเก็บตอนเช้านะครับเราต้องเก็บไปเข้าเครื่องพาสเจอไรส์นะครับคือผ่านกระบวนการฆ่าเชื้อนะครับช่วงนี้มันจะได้ประมาณสองลิตรนะครับโดยเฉลี่ยประมาณสองลิตรนะครับบางอันบางอันอาจจะเต็มบางอันอาจจะพร่องนะครับแต่ว่าโดยเฉลี่ยก็ประมาณสองลิตรต่อลำต่อคืนนะครับนะครับหลังจากเก็บปุ๊บเรารีบเก็บปุ๊บแล้วเข้าไปสู่กระบวนการฆ่าเชื้อด้วยการพาสเจอไรส์อีกทีหนึ่งแล้วถึงจะออกไปบรรจุขวดแล้วถึงจะออกไปจำหน่ายครับเพราะว่าน้ำไผ่สดนี่ไม่แนะนำให้ดื่มสดๆนะครับถ้าดื่มสดๆเนี่ยแบคทีเรียปนมาเยอะมากเพราะนั้นต้องผ่านกระบวนการพาสเจอไรส์ก่อนถึงนำมาดื่มได้นะครับน้ำไผ่
เวลาเวลาก็เก็บถุงนะครับทำไงครับเก็บถุง
เวลาเก็บเราก็ง่ายๆครับรูดเชือกปึ๊ดลงมา รูดเชือกปึ๊ดลงมาแล้วก็จับปึ๊บมาไปประคองไว้ถ้ามันถุงหนัก ผมจะมีจรอนมาตั้งเทใส่จรอนแล้วแบกจรอนใส่ไปเลยฮะ
อ๋อ
นะครับเทใส่จรอนแบกหรือบางทีก็ใส่ตะกร้าตัวนี้ไปเทใส่นู่นเลยครับตะกร้าเรียบเรียงใส่ตะกร้าตัวนี้ไปนะครับอย่างเราเก็บ
ก็เก็บไปทีละถุงสองถุงเลยครับ
ใช่ครับ มันจะมีกระติกมาตั้งเรียงเลยครับเป็นสิบสิบกระติกจรอนห้ายี่สิบลิตร แล้วปุ๊บเราก็เทใส่จรอนนั้น นะครับ มันก็จะได้ออกมาประมาณนี้ครับต่อถุงต่อลำต่อคืนนะครับ นะครับต่อถุงต่อลำต่อคืนก็จะได้ประมาณเก็บน้ำมานะครับเก็บน้ำมาจากลำไผ่ที่เราเจาะไว้ตั้งแต่ตอนกลางคืนเก็บน้ำมาปุ๊บเราก็จะนำมาเข้าห้องนี้ครับคือห้องนี้เป็นห้องพาสเจอไรส์ครับห้องฆ่าเชื้อครับ เรารีบเก็บมาปุ๊บเราก็นำมาที่นี่ครับ เรานำมาที่นี่แล้วเราก็จะมาเทใส่หม้อต้มนี่ครับข้างบนเป็นหม้อต้มความร้อนข้างล่างเป็นหม้อน็อกเย็นมันจะเป็น cooling นะครับมันจะเป็นท่อตะเล็ดวิ่งวนๆเหมือนเหมือนไส้ไก่มันวนหลายรอบเพื่อจะให้น้ำร้อนแล้วก็ผ่านความเย็นจัดเขาเรียกว่าน็อกเชื้อจากร้อนจัดแล้วเย็นจัดแล้วก็ผ่านไปห้องบรรจุห้องนี้คือห้องปลอดเชื้อคือห้องบรรจุครับตรงนี้ ห้องนี้ต้องทำเองห้องนี้เอาคนงานไม่ได้เพราะว่าคนงานเขากลัวเรื่องความสะอาดต้องทำกันเองสองคน นะครับอันนี้ห้องบรรจุจะสำคัญกว่าทุกห้องนะครับหม้อข้างบนนี่เป็นหม้อต้มด้วยความร้อนคือจริงๆเครื่องพัชเจริราคาเป็นล้าน แต่ทีนี้ของผมไม่มีเงินล้านเราก็ต้องหาวิธีพลิกแพลงเอาอันนี้ผมออกแบบเองแล้วก็จ้างช่างเขาทำให้ตามที่แบบที่เราต้องการ
อันนี้บันไดขึ้นไปอะไรครับเนี่ย
ขึ้นไปเทน้ำครับตอนที่เราได้น้ำมา
โอ้
ได้น้ำปุ๊บเราก็จะขึ้นขึ้นมาเท นะครับเอาน้ำปุ๊บก็ขึ้นมาเทตรงนี้ เต็มหม้อนี้จะได้ประมาณหนึ่งร้อยลิตร นะครับเทโต๊ะแล้วปุ๊บพอเทน้ำเสร็จปุ๊บเราก็ต้ม นะครับต้มเสร็จปุ๊บอันนี้อันนี้คือเทอร์โมมิเตอร์คือดูความว่าความร้อนตอนนี้เราใช้ความร้อนที่แปดสิบองศา
เฮียครับอ่านเฮียโยครับอ่านต้มนานเท่าไหร่นะครับการต้ม
ต้มประมาณครึ่งชั่วโมงครับ นะครับพอมันถึงแปดสิบองศาแล้วคงที่ไว้ครึ่งชั่วโมง นะครับหลังจากนั้นเราก็ปล่อยพอปล่อยความร้อนปุ๊บอันนี้เป็นหม้อน้ำแข็งครับเราเอาน้ำแข็งมาเติม
อันนี้อันนี้คือหม้อน้ำน้ำแข็ง
ใช่ครับก็คือมันจะเป็นท่อวิ่งวนวนวนผ่านน้ำแข็งจากร้อนจัดเย็นจัดแล้วจากนั้นก็คือ มันจะเย็นแล้วก็ไปถึงห้องนู้นจะเย็นแล้ว
ห้องนี้ก็ห้องเย็นห้องแพ็ค
ใช่คือห้องบรรจุครับห้องบรรจุ
ห้องบรรจุ
ใช่ครับ ลูกค้าที่ไม่สะดวกมาเดินทางมาที่ไร่ศรีวลีนะครับตอนนี้เรามีเรามีช็อปแสดงสินค้าเกษตรอินทรีย์ของไร่ศรีวลีที่ตั้งอยู่ในบริเวณปั๊มปตทอำเภอพนานิคมนะครับนะครับขับรถเลี้ยวเข้าไปในปั๊มนะครับอยู่ในบริเวณปั๊มไม่ได้อยู่ในเซเว่นนะครับหลายๆคนผ่านในเซเว่น
เอาเฮียโยครับในในปั๊มเนี่ยมีมีอะไรบ้างนะครับตรงนั้น
ในปั๊มจะมีสินค้าเกษตรอินทรีย์ของทางไร่จะมีน้ำเยื่อไผ่มีสบู่น้ำเยื่อไผ่นะครับแล้วก็มีสมุนไพรอีกหลายอย่างส่วนมากของเราจะเป็นสินค้าเกษตรอินทรีย์ทุกอย่างครับ
ก็คือลูกค้าที่สนใจน้ำเยื่อไผ่ก็เข้าไปปอทได้เลย
ใช่ครับเข้าไปในปั๊มปตทได้เลยจะมองขับรถเลี้ยวซ้ายเข้าไปในปั๊มมองไปด้านหลังจะเห็นน้ำเยื่อไผ่ไร่ศรีวลีตัวใหญ่เบิ่มเลยครับหาง่ายครับ
กัดอยู่ตรงไหนครับมีเบอร์โทรไหมครับ
ก็ตอนนี้เบอร์โทรก็คือเบอร์ศูนย์หก สองห้าเก้าห้าหนึ่งห้าห้าหนึ่งครับ นะครับศูนย์หกสองห้าเก้าห้าหนึ่งห้าห้าหนึ่งนะครับแล้วก็ Facebook ตอนนี้ใช้น้ำเยื่อไผ่ไร่ศรีวลีสกลนครนะครับ Facebook แล้วก็ไลน์ก็ไลน์ก็เป็นเบอร์นี้แหละครับนะครับเป็นเบอร์เบอร์ที่ศูนย์หกสองห้าเก้าห้าหนึ่งห้าหนึ่งนะครับถ้าอยากมาที่ไร่ไร่ตั้งอยู่ที่บ้านไร่ตำบลไร่อำเภอพนานิคมจังหวัดสกลนครนะครับถ้าอยากมาดูงานที่ไร่ส่วนถ้าอยากมาแค่มาเอามีเวลาเร่งด่วนอยากมาแค่ซื้อสินค้าก็เรียนเชิญที่ช็อปแสดงสินค้าของไร่ศรีวลีที่ตั้งอยู่ในบริเวณปั๊มปตทอำเภอพนานิคมครับผม
ครับก็สามารถ เข้ามาได้เลยเอาสุดท้ายนี้น้ำแข็งห้าบาทขอขอบคุณเฮียโยมากแล้วที่ให้ข้อมูลกับน้ำเยื่อไผ่ขอสวัสดีครับ
ครับผม ครับ ครับผมสวัสดีครับ